สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเดินในพื้นที่โล่งตรงนี้จะไม่มีใครเกิดใช่ไหมครับเนี่ย ในโกดังมีครับ ขวามือครับ เฮ้ยหลัง เฮ้ยขอบใจครับมี sniper ช่วยเก็บ เรียบร้อยไป เมื่อกี้ผมโดนใครยิงวะเนี่ย ขวามือครับ เลือดผมเหลือ 11 ได้ไงวะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงเท้าครับ เกือบแล้ว ผมเกือบตายเองแล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยไปดิ เอ้ย อุ๊ย โอ้โห ไม่ทันครับ ผมน่าจะเดินไปอีกทางหนึ่ง คนนี้แหละที่ยิงผม ในโกดังครับ ขวามือข้างนอก คิดที่จะทำอะไรผมครับ ซ้ายมือครับ เฮ้ย โอ้โห ยังดีท่านผู้ชมผมได้คิว พูดถึงฟาร์มาสแพทนี่มีเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ย เกือบตายแล้ว โห ปืนนี้วัดสุดไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม น่าเสียดายครับ ขวามือครับ สวยพี่สวย ขวามืออีกแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเจ็บมาก เรียบร้อยไปดิ ชุบชุบชุบเราต้องใจเย็นครับท่านผู้ชม สวยพี่สวย หลังผมครับ ผมทิ้งโกดังไปเลยดีกว่า โอ้ยชักช้าไปหน่อย What อะไรครับเนี่ย ฮัลโหลเกม เอาหน้าต่างก่อนละกัน เรียบร้อยไป ซ้ายมือผมมีครับ แต่ไม่อยากออกไปยิงเขาก่อนอะหลังผมมาครับ เฮ้ยเฮ้ย ซ้ายมือครับ โอ้ย โดนหลังยิง ปาระเบิดดักไว้ก่อนท่านผู้ชม แล้วไปปาระเบิดติดเฉยเลยผม เรียบร้อยหัวลั่นครับ โอ้ เสียดายว่ะไม่ตายครับ ที่เกิดก็ตั้งเยอะเพื่อน โอ้ ตายคู่ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็งเอา AA มาเลยเหรอเพื่อน มันหมดยุค sniper แล้วครับ อุ้ย แล้วยังไงอะ โอ้โห ท่านผู้ชมว่าเขาจะเกิดตรงนี้ป่ะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าผมปาดักไว้แล้ว เรียบร้อยไปเพื่อน เฮ้อเฮ้อ ซ้ายมือผมครับ มองเชงต่อไป โอ้ยกลับดิครับท่านผู้ชม ผมคงจะไม่โอ้ย โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆแต่ก็ยังถือว่าดีครับที่ปืนผมยิงสู้คนอื่นได้บ้างเอ้ย โอ้ยังหันไปยิงได้ก่อนวะเนี่ย หมดยุค sniper แล้วเพื่อน อ้าวได้2 kill เลยว่ะเฮ้ยดวงดีชิป ซ้ายมือผมมีครับ เรียบร้อยโดนแทงโก้เปิดก่อนด้วย
Enemy down.
โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยก้มหน้าครับ
Man down. Man down.
เฮ้ยผมรออยู่แล้วเพื่อนหลังจากการติดแสงอ่ะ เฮ้ยอย่าเพื่อนอย่าครับ โอ้ไอ้หนุ่มไอ้บ้าเอ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มงบุกมาแล้วครับท่านผู้ชม เขาอยู่ซ้ายมือครับ
Fire in the hole!
เรียบร้อยผมได้คิวว่ะ ใครจะเปิดโอกาสนี้กันครับ โอ้โหระเบิดคู่เลยละกันโอ้ยผมคำนวณเอาไว้หมดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ โห
Enemy down.
นี่กว่าผมจะยิงเขาตายใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับเนี่ย อ้าว เฮ้ย ผมได้ระเบิดฟรีเฉยเลยว่ะแต่ไม่ได้คิวครับ ซ้ายมือผมมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหตายคู่เฉยเลยว่ะ สะพานเดินมาแล้วครับ เฮ้ยกลับท่านผู้ชมเราใช้เวลาในการยิงคนนั้นนานไปหน่อยครับ โอ้ยสวยเพื่อนขอบคุณครับที่เพื่อนซ้อน ซ้ายมือผม2คนครับ โอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรผมเพื่อน ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ2คิวไปครับ แล้วก็วิ่งถอยหลังกลับมาเลย สวยพี่สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Nice.
สวยพี่สวย โอ้ยติดแสงตัวเองแล้ว1คิวครับ2คิวครับ ปาระเบิดย้อนเข้าไปก่อนก็แล้วกัน สวยพี่สวย เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไม่ได้ว่ะ รอบนี้เดี๋ยวผมไปยาวให้เองครับขอทางหน่อยนะสหายโอ้ยเดี๋ยว
Fire in the hole! Fire in the hole!
Enemy down.
โอ้โหโคตรจะลม
Fire in the hole!
โอ้ยเดี๋ยวผมโดนแสงเพื่อน
Fire in the hole!
โอ้โหเพื่อน แล้วอย่างนี้ผมจะเดินยังไงล่ะครับโอ้ยเดี๋ยว
Fire in the hole!
ไม่ได้ครับ โอ้โหแม่งสไนล็อกขาดกันหมดเลยอ่ะได้มา1คิวครับ หลังผมชาร์จ โอ้ยไม่รอดครับ เรียบร้อย1คิว2คิวครับ สวยครับสหาย เฮ้ยจะทำอะไรเพื่อนผม ยังมีอีก1คนครับ โอ้โหไม่รอดเดทว่ะเฮ้ย ป้าน่ะใช้ปืนนี้ผมยิงไป29แล้วเหรอครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย โอเคผมไม่ติดแสงตัวเองครับ1คิวมาก่อน2คิวตามมา โอเค3คิวครับ ปั๊บเฮ้ย อ้าวเวรกรรมมี2คนเหรอครับเนี่ย
Enemy down.
โอ้ย เอ้า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ